โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรอกเปิดตัวจากค่ายเรียวโกะนะครับว่าเป็นอะไรนะฮะ นี่ครับ โชว์ก่อนเลยครับเป็นไงสีม่วง เรียวโกะลาฟติดตามได้นะครับที่งาน TFE ปลายปีนี้นะครับวันที่4ธันวาถึงวันที่7ธันวานะครับแล้วติดตามได้นะครับทุกคน คือสวยมากนะครับนี่ ประกบคู่กับคันเรียวโกะมารินะครับตัวนี้ไม่ใช่อันต้ามาฟิกนะทุกคนตัวนี้คือ มารินะครับเรียวโกะมาริที่สั่งวิวจากบริษัท TRY หรือบริษัทเรียวโกะนะครับ เรามาดูรอกกันนะครับ รอกมีหลายสีมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่งแล้วกัน รอกมีทั้งหมด4สี5สีนะทุกคนมีสีม่วงทองอย่างนี้ครับที่สวยนะครับแล้วก็รอกตัวสีดำนะครับตัวสีแดง เนาะอันนี้ตัวสีมิ้นท์นะครับเขียวมิ้นท์นะแล้วก็ตัวสีทองนะครับ ซื้อรอกนะครับแถมหมวกด้วยนะครับ1ใบ นะครับ ราคาเดี๋ยว ไปติดตามนะครับที่งานแล้วกันนะฮะก็จะประมาณนี้เปิดตัวคร่าวๆก่อนเนาะถ้าใครอยากดูรอกเต็มนะครับงาน TFE วันที่4ธันวานะครับเดี๋ยวเจอลูฟี่แน่นอนนะครับลูฟี่ไปร่วมงานวันที่4นะฮะก็จะประมาณนี้ทุกคนนะครับเป็นไงสวยไหม